สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ
ครับผมพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
โรงพยาบาลคือเก่า แต่ว่าบ่แม่นหม่องเก่า
เราอยู่โรงพยาบาลเริงนกทานะครับพี่น้อง
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเลิงนกทาค่ะ จะไปเยี่ยมเมียบ่าวนอนนา
พอดีเขาได้ยินข่าวมาพอดีเนาะ
พอดีมื้อนี้อ่ะบ่ได้อยู่กับนิลุยบ่ได้เฝ้านิลุยเนาะมาส่งน้องมากี่ตั้งแต่มื้อเช้านี่เข้าโรงเรียนก็เลยจะแวะมาเบิ่งเมียบ่าวนอนนาก่อนจึงจะล่วงไปหานิลุย
จ้า จ้า งานครับผม
เดี๋ยวก็จะไปเยี่ยม เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นได้ถ่ายบ่น่าจะบ่ได้ถ่าย จะถามอาการแล้วก็จะมาบอกให้ฟังอีกทีนึงนะคะ
กระไทยนี่ด้านบานาน่าเลยดอก
น่าจะบ่ได้
ไปโอเคพี่น้อง
ได้ของม่วงโอ้ยเงียบมาขึ้นอีก
ม่วงบ่
ละมุดได้ละมุดกับอัน
แอปเปิ้ล
ชมพู่
โอเคครับผมไปพี่น้อง
ไปค่ะไปค่ะ
ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็มาอยู่ชั้นสามครับเนาะตึกนี่แหละ
ตึกตึกเขียว ตึกใหม่ ตึกไอ้ชั้นสาม ชั้นไอ้ผู้ป่วยหญิง
ครับผมพี่น้องเราก็ถ่ายเข้าไทยอ่ะคุณนายเพ็ญหรือว่าเมียบ่าวนายเห็นอะไรพี่น้องเนาะมันเป็นโกฎของบ้านเนาะตอนนี้เราอยู่หน้าตึกอยู่หน้าตึกหน้าลิฟต์
เกรงใจ เกรงใจผู้ป่วยผู้อื่นนำล่ะพี่น้อง
นั่นนะครับอ่ะเป็นไงความรู้สึกน้ำตาไหลเลยพี่น้อง
ก็ มันก็ มันก็จุกอยู่นะ
จุกอกเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าก็พยายามสิ พยายามสิเข้มแข็ง เพราะ
จุกแล้วไป
ได้ แม่นไอ้นั่งเหลียวหน้ากันไห้นำกันจั่งซี้คือเก่า ก็เลยต้องพยายามที่ต้อง ต้องเก็บต้องกำไว้นะพี่น้อง ว่าคือมัน มันเกิดขึ้นแล้วเนาะ ก็ต้องทำใจ เพราะว่า
เธอแรกครับเธอแรกที่ที่ไหนที่ที่ไหน
เทื่อสองแล้วไป เทื่อสอง
เธอที่สองแล้ว
อืม เทื่อสองแล้ว ก็
ที่ที่ที่ว่าไอ้แท่งนี่เธอที่สองแล้ว
ที่จั่งใดล่ะพี่น้อง บ่อยาก
นะไม่ว่าถึงแล้ว
บ่บ่ บ่อยากว่า บ่อยากว่าแท้งแหม
อ่า
เพราะว่า เพราะว่าไอ้แท้งนี่มันเกิดจากการกระทบกระเทือน การ
อ่าการที่นักเที่ยวแบบ
การได้เกิดอุบัติเหตุเกิดหยังนะพี่น้อง
อ่าแม่เฮ็ดแบบแม่เฮ็ดเวียกหลายจั่งซี้มันรู้จั่งซี้แต่ว่านี่มันบ่แม่นเลยพี่น้อง
คือ คือไอ้
เราบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเราบ่ให้แม่เราเฮ็ดหยังจักเที่ยเลย
คืองานก็บ่ได้หนักดอกครับ ก็บ่ บ่ได้เฮ็ดงานหนักหรอก
อืม
เพราะว่าส่วนหลายนี่บ่าวก็สิบ่ปล่อยให้เฮ็ดงานหนัก บ่ได้เฮ็ดงานหนักก็สิเฮ็ด
อืม
เองเบิด ส่วนเองเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าคือเป็น เป็น เป็นภาวะเบิดไปซื่อซื่อนะ เบิดช่วงอายุประมาณนี้ตลอดนะ
ช่วงสามเดือนนี่เนาะ
อืม สามเดือนกว่านี่ก็
ช่วงสามเดือนนี่คือพอดีผมสอบสอบถามไอ้เมียเพิ่นหลายอยู่ข้างในว่าหั่นถามว่าเป็นจั่งซี้โลดสามเดือนนี่ว่าซั่นคือ
ก็บ่เข้าใจ
หัวใจจะหยุดเต้นบ่
อืม
หัวใจเด็กน้อยหยุดเต้นไปพี่น้อง
แขนขาก็ขึ้นมาปกติก็ยาวขึ้นปกติก็
จนตอนสุดท้ายก็เลยหมอก็ต้องเอาออกเนาะ
มันก็มันมันมัน
หัวใจเด็กน้อยบ่เต้น
มันก็ต้อง มันก็ต้องเป็นจั่งซั้นพี่น้อง เพราะว่ามันต้อง
ครับ
มัน มัน มันเสี่ยงกับแม่นำหั้นนะครับ เสี่ยงกับผู้เป็นแม่ติดเชื้อจั่งซี้ก็
จนรู้เพศแล้วมั้งเนาะ สามถึงสี่เดือนเนาะ
รู้ รู้แล้วครับเป็นผู้ชาย
หน้าผากนี่ก็เห็นเมียก็ว่าคือพ่อมันคักหน้าผากหน้าผากพ่อมันเลยเป็นลูกผู้ชายพี่น้อง
ผู้ชายผู้ชาย
เพศก็รู้ หน้าผากคือพ่อเลยมันหน้าผาก
ผู้ก่อนก็ผู้ชายครับ
อ่าเมื่อก่อนผู้ชายตอนนี้คือผู้ชายมันบ่สามารถมาเกิดได้เห็นบ่
ก็จัก จัก ก็ ก็สิถือว่าความเชื่อก็ว่าความเชื่อพี่น้อง
นี่
แต่ว่า แต่ว่ามันสิด้วย ด้วย ด้วยหยังก็บ่รู้ บ่รู้อีหลีพี่น้อง ก็พยายาม แม่นี่ แม่นี่ก็ได้พยายามบำรุงรักษากินนม
ทุกอย่าง
พยายามทะนุถนอมอยู่เดะพี่น้องก็
ทุกอย่างเนาะ
ก็เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง ไหว้พระไหว้เจ้าก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเบิดล่ะพี่น้อง
ดูแลทุกอย่างไปประคบประหงมเนาะ
ดูดูแล ก็ดูแลตลอดล่ะพี่น้อง ก็มัน ถามหมอ ถามหมอ คือ คือเริ่มตั้งแต่ไปตรวจเลือด ตรวจหยัง ตรวจนี่ก็ว่าปกติเดะพี่น้อง ตรวจทั้งพ่อทั้งแม่ เลือด เลือดบ่าวนอนนาก็ปกติ เอ่อ ทุกอย่างคือแข็งแรงดีอยู่นั่นน่ะ มันก็ โอ้ แต่หมอก็บ่รู้ว่ามันเป็นเพราะหยังหั้นนะพี่น้อง ก็ผมก็ ผมก็จนใจครับ จนใจบ่รู้ จน จนตั้งแต่ ตั้ง ตั้งแต่ผู้ที่ไปผู้แรกก็บ่รู้ว่าสิ
จะสิว่าจั่งใด
บ่ บ่ บ่รู้ว่าสิไปหาเหตุผลไสหั้นนะครับมัน
หมอก็หาหมอก็ให้หมอก็แบบว่าจั่งใดล่ะชี้ชัดบ่ได้นะว่าเป็นญ้อนหยังเพราะว่าน้ำเชื้อผู้ชายถ้าบ่ดีก็เป็นเป็นลูกบ่ได้อ่า
มันก็มันก็
ผู้หญิงถ้าลูกบ่ดีก็เป็นโตคนบ่ได้นะความหมายเนาะ
บ่เป็นครับ แม่นครับ
พอ
อันนี้
พอเป็นผู้ชายนี่คือต้องเป็นจั่งซี้ตลอดพี่น้องแต่ถ้าผู้หญิงคือมีโอกาสรอดขึ้นมาเป็นน้องพลอยเนาะน้องพลอยลูกคนที่เท่าใดน้องพลอย
ผู้ที่สอง
น้องพลอยคนที่สองพี่น้องคนคนแรกอะเป็นจั่งซี้แม่นบ่ คนแรกเป็นจั่งซี้พี่น้องบัดนี้ว่าแบบมีมีน้องพลอยเนาะ
อืม
น้องพลอยเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นคนเป็นลูกสาวพี่น้องน้องพลอยผู้หญิงจั่งได้เกิดแล้วมาอีกช่วงหนึ่งก็ช่วงเซเว่นบ่
อืม
ช่วงช่วงเขานั่งทำงานเซเว่นนะครับเมียมาแล้วนะก็ท้องแล้วก็เป็นคือกันอีกแล้วก็มาอีกคนหนึ่งนี่ครับเนาะก็เสียใจเสียใจนำพี่น้องเสียใจนำอยู่เนาะชีวิตคนทั้งคน
ก็
ลูกลูกเพิ่นเนาะ
ก็ฝากไปถึง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเนาะครับที่ทักเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ เอ่อ บ่ได้
เจ้านี่ทักมาข่อยอยู่ตอนแรกข่อยบ่รู้เรื่องเฮ้ยไปหยังน้อเพิ่นข่อยก็บ่ว่า
คือ คือ เอ่อ ตอบแหน่บ่ตอบแหน่ก็
อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ เห็นซุผู้ซุคนครับพี่น้องเห็นซุผู้ซุคน
ครับ
ห่าลางเที่ยมันก็ตกช่วงยาก มันก็ เออ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพราะว่าต้อง เมื่อคืนนี้ก็นอน ตีสามนี่ครับจั่งได้นอนเมื่อคืนตีสามเพราะว่าเพิ่นเพิ่นปวดท้องเพิ่นปวดท้องตั้งแต่ตั้งแต่มาน่ะ
อาการเริ่มแรกเป็นไงมันมีเลือดไหลออกบ่
เลือดไหลน้อยน้อยเพิ่นเข้าห้องน้ำเออเพิ่นเข้าห้องน้ำเพิ่นก็เลย
ที่แรกน่ะบ่ ว่ามันผิดวิถีเนาะเลือดไหลเนาะมันผิดวิถีเด้
เออมันก็มันมัน
คนท้องเลือดไหลนี่
มันมันก็บ่แม่นออกหลายเดะเพิ่นว่าออกน้อยน้อยแต่ว่าแต่ว่าก็คือเราเราเคยมีบทเรียนมาแล้วนะเล็กเล็กเล็กน้อยก็คือบ่าวนอนนาก็เฮ็ดเวียกอยู่งานแม่เทพนั่นล่ะครับ
อาๆๆ เราฝากมาโรงบาลมา ครับผม
ก็เฮ็ดเวียกเสิร์ฟหยังแล้วก็พอดีเพิ่นก็โทรมาบอกว่าพาไปหาหมอแหน่ว่าซั้นเอาเป็นหยังอะบ่าวนอนนาก็พาออกมาโลดนะ
อืม
พาออกมาโลดแล้วก็ ก็มาตรวจมาตรวจมาตรวจนี่ก็มาตรวจก็
หมอว่าไง
เที่ยงก็จั่งได้ตรวจเพราะว่าวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์เมื่อวานวันอาทิตย์ก็หมอเพิ่นก็อยู่น้อยคนก็คนมันก็เพิ่นก็มาตรวจอยู่ ก็นั่นล่ะครับเพิ่นตรวจ เอ่อ คลำไปคลำมาตรวจไอ้อัลตราซาวด์หยังแล้วก็เพิ่นก็เช็กเบิ่งดีแล้วว่าน้องบ่หัวใจบ่เต้นนะ
ท้องตัวคันเนาะ อา
ก็ สิ่งแรกที่เฮ็ดก็สามคนพ่อแม่ลูกพี่น้องเหลียวเบิ่งหน้ากันโอ้
อืมเอาอีกแล้ว
อืม
เอาอีกแล้วติ
อืม
คือได้ทำใจก่อนบ่ก่อนสิรู้ว่าเมียท้องปุ๊บนี่คุยกันบ่กับเมียเราได้ทำใจไว้ก่อนบ่ย้านมันเป็นจั่งซี้อีกหรือจั่งใดได้ทำใจไว้บ่
มันมัน
ตอนไปฝากครรภ์มันรู้รู้รู้เพศแล้วบ่
มันมันมันเคยมัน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 บ่ทันได้รู้
อ๋อ
มันเคยมาแล้วพี่น้องมันเคยมาแล้วแต่ว่า
เราก็จำใจไว้แล้วแม่นบ่
มันเรารู้ว่ามันเราเคยเป็นมาแล้วแต่ว่าแต่ว่า มันมันบ่คิดว่ามันสิเป็นอีกอะนะพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างคือมามาดีดีโลดพี่น้องเพราะว่าหนึ่งเมียนี่หิวดู๋พี่น้องกินกินดู๋กินเก่งก็อย่างพี่น้องเห็นน่ะสมบูรณ์
อืม มันก็ดี อา อืม สมบูรณ์นะเอาง่ายสมบูรณ์เบิดแหละ
สมบูรณ์กินดีหน้าใสหน้านี่ บ่แม่นคนว่าสิแท้งเดะพี่น้องบ่แม่นคนว่าสิแท้ง
ถ้าสิว่ามดลูกบ่ดีก็บ่แม่นนะถ้ามดลูกบ่ดีหมอแจ้งแล้วว่ามีลูกอีกบ่ได้ มีลูกยากสิจั่งใดก็ตามแม่นบ่ถ้ามดลูกบ่ดีแต่นี้เราบ่แจ้งเลยหมอเขาบ่ได้แจ้งหยังสามารถมีอีกได้
เออบ่ เพราะว่าเพราะว่าน้อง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 พลอยสี่เดือนเดะหลังหลังจากปูตินเสียแล้ว
แต่มีแล้วก็เป็นจั่งซี้โลด อา อา
สี่เดือนเดะติดน้องพลอยเลย รู้บ่รู้ว่าติดติดน้องพลอยปั๊บเลย
ที่น้องพลอยปึ๊บเลย เออก็สมบูรณ์มาตลอด
น้องพลอยน้องน้องพลอยแฮ่งลำบากพี่น้องน้องพลอยแฮ่งเกิดไอ้ปีที่บ่าวนอนนาอยู่กรุงเทพพู้นเดะอยู่ปีน้ำท่วมเดะน้องพลอยอยู่น้ำน้องพลอยอยู่หม้องน้ำท่วมเดะพี่น้องอยู่ศาลายาท่วมปีห้าสี่นะครับที่ว่าท่วมหลายปานใดบ่าวนอนนากับแม่เพิ่นนี่สมบุกสมบันกว่านี้ครับ
อา อา ปีห้าสี่บ่ฮึ อา เออๆ อา
คือ คือขี่ขี่โฟมขี่อันนั้นน้ำเพียงหน้าอกบ่าวนอนนาพู้นเดะครับ
อา
คืออยู่กินก็ลำบากครับน้ำท่วมก็ยังลำบากกว่านี้อีกครับอันนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกนะบ่ได้อันนั้นก็ยังเฮ็ดเฮ็ดงานไปนำเดะครับไฟมันบ่ดับเราเฮ็ดงานได้เฮ็ดบัญชีเฮ็ดอันนี้ไปเราก็ ไอ้การอยู่การไปแฮ่งลำบากกว่านี้ครับก็ยังก็ยังบ่เป็นหยังหั้นนะเพราะว่า
ครับผม อืม
มานี่เพราะว่าแฮ่งสบายหลังหลังนี่แฮ่งบ่ได้ผมบ่ได้เฮ็ดหยังซ้ำก็ ก็ก็ยังเป็นขึ้นมาก็ก็
ก็เนาะนี่แหละ
ก็เข้มแข็ง
ก็สู้ต่อไปครับสู้ต่อไปอะไรก็ได้
ก็ อืม
สู้เราสู้เราเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคน จังเดียวกัน
จั่งใดก็
นั่นแหละคือเราแหละ
ก็รู้รู้กันอยู่แล้วเนาะเพราะว่า
เออเพราะว่าเป็น กำลังใจให้กันเสมอแล้วแล้วก็ ถ้าอย่างที่มันดีๆอีกขึ้นมาสักวัน
อืมจั่งว่ากันใหม่เนาะ
จัง เอ่อจังว่าแม้ที่มีอย่างที่เป็นแบบทางแบบว่าไสยศาสตร์หรือว่าทางอิหยังศาสตร์วิทยาศาสตร์เราก็ต้องไปลองให้มันเบิดได้เบิด
ก็
ถ้ามีโอกาสเนาะ
เอ่อ ก็เดี๋ยว
ไปคมไปคมเขาจะว่าไปคมเด้
ก็
ถ้าถ้าถ้ารู้ดู
ก็เดี๋ยวจั่งใดก็พู้นล่ะครับเดี๋ยว ไป
เนาะให้วิทย์ไปแล้วก่อน
พักพักฟื้นพักหยังแล้วก็เฮ็ดเรือนให้มันแล้วอย่างสมบูรณ์กว่านี้นะครับพี่น้องเดี๋ยว
พักพัก จังว่ากันถ้าเขาอยากมากก็คือให้เขามาเกิดเนาะ
เรา ไปกมลบัดนี้มุ่งเป้าไปทางเฮ็ดเรือนนี่พู้นล่ะครับบัดนี้จั่งเราจั่งว่าให้มันให้แม่เพิ่นสบายใจแล้วก็
ถ้าเป็นจริงสันเนาะ
เราสบายใจเราจั่งพาเพิ่นมาอยู่เนาะเพิ่นน่าสิอยากอยู่เรือนใหม่ใหม่นั่นล่ะ
อืม อ่าไปเฮ็ดเฮียนแล้วก็
อืม
จังมาอยู่ก็ได้
จั่งจั่งว่าจั่งว่ากันจั่งว่ากันครับพี่น้อง
อ่า เพราะว่าเนาะ
อืม
โอเคครับพี่น้องจังไดก็ นี่ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้บาโลน่าฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บาโลน่าแล้วก็ เมียเพิ่นนำเนาะฝากกำลังเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเพิ่น จังไดก็ดีสิดีสิมีน้องพลอยจังไดน้องพลอยก็ เป็นนะ
เป็นดวงใจครับเป็นดวงใจ
เป็นดวงใจคือเราน้องพลอยเออพี่น้อง สักมื้อเรื่องก็เดี๋ยวเขาคงมาเกิดเป็นลูกเฮา
ท่ามื้อนั้นครับท่ามื้อนั้น
ครับมื้อนั้น โอเคพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวนานะครับเนาะ
ครับ
จังไดเฮาก็สองคนกับมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนครับเป็นจังไดฝากติดตามช่องบาโลน่า Channel นำนะครับแล้วก็อย่าลืมโอ๊ดเยา Channel
ครับผมเปิด
เป็นกำลังใจกันไปเลยเนาะ
ซุผู้ซุคนครับทีมงานเราก็เพราะว่าทุกคนก็
อ่าเพราะว่าถ้า อืม
มีแต่คือมันรักกันเป็นครอบครัวเบิดแล้วล่ะครับ
แม่นครับ
แม่นใจกันซุผู้ซุคนล่ะครับผม
ถ้าเฮาขาดซึ่งไว้พี่น้องก็คงสิบ่มีมื้อนี้เนาะ
บ่มีบ่มี
ครับผมขอบคุณหลายครับพี่น้องครับแล้วเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ครับผม
ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ